โทรหาอีกคนก่อน เดี๋ยวค่อยโทรหา อีใหม่เป็นใคร
เอาละครับ
จิมพันน่ะ
มาตกปลาก็ต้องกินปลาครับ
ตกได้กับมือเลยเนี่ย
อืม
แหมหม้อพร้อม ตกเองกับมือเลยเนี่ย
ตกมาให้ที่ร้านท
ปลาแม่น้ำไหมเนี่ยทับทิมล้นแล้วเนี่ย
ใช่ไหมตกไม้ที่ร้านทำปลาพอดีหม้อไอ้สัตว์
แน่นอน
ำ รู้ไซส์หม้อร้าน
แหม
เก่งจริง
คุณผู้ชม ดูไม่ออกเลยว่าตอแหล
พอดีหม้อเลยปลา ตกกันเก่ง
เลือกไซส์มาเลยอะตกเลือกไซส์เลยอะ
นัดมาแล้วอ่ะทั้งแม่น้ำเนี่ยตัวนี้ดีสุด
แน่นมันครับ
อืม
มึงโต้ยให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ถึงมือกูลอยบาสล่อหมดแน่ เพราะคนแม่น้ำมาชอบปลา ก็เป็นพวกช่อง ไลฟ์สไตล์อย่างนี้จะง่ายกว่าเราไปไหนก็ถ่ายเงี้ยกินเหล้าก็ถ่าย ดูแล้วตกปลายังไม่รุ่งหรอก จมน้ำตายเปล่าๆ อารมณ์แบบทำไมอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้วันนี้อาจจะได้โทฟี่ สักตัว
นี่ไง
นะ
โทฟี่โทฟ้าเนี่ย
ตกปลาพอดีหม้อใครทำได้ช่องไหนทำได้ เก่งเลย
เอาเรื่องไอ้เหี้ย ไป
หูบก้าหูบมันก้า โอ้
หูบมันอีหยังหูบแล้วเนี่ยกูหูบมันแล้ว
เริ่มเดินทางหลังจากที่อิ่มกันแล้วนะ
หลังจากที่เราตกปลาได้ปลาทับทิมไซส์1 โล
พอดี พอดีหม้อ
โลไหมโลไหมไซส์โลป่ะเมื่อกี้
ไม่ถึง
ไม่รู้แหละแต่มะนาวหอมมากร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านอะไรเนี่ย
ครัวคุณตุ๋ย
ร้านอะไรไล่เอา
เดี๋ยวไปดู ป้ายกันว่าร้านอะไร
เออดูไปดู
แม่พูดแล้วขนลุกแล้วเลย
หลังจากนี้ของจริงนะ เปิดรถแอร์ฉ่ำๆจอดนอนหลับกันสักแป๊บหน่อยเหี้ย
นอนแน่แน่
แต่ว่า
ไปว่างไป
ขวา ขวารถพ่วงมา
ฝารถพ่วงมาเอารถพ่วงไปกินเลย โอเคครับไปเจอกันที่หมาย
เฮ้ยก็ลุงบอกลุงโยนขอนไม้ไปดึงทำไม ไม่พวกนี้พวกคันนี้
ไม่ใช่กระโดดหรอก
ไม่สู้มือเลย ไม่เกี่ยวอะไรครับคันเบ็ดไม่สู้มือเลยเลย ผักโป่งรับประทานไปแล้ว ไอ้บาสอันนี้กระตุกเนี่ย
ไอ้ขิมมันทำมันดิ
ป่าไหมวะ
เบ็ดเขาร้องแกวกแกวกได้ด้วยนะ
ไม่ป่าไหวที่ อยู่ต้นไม้
เอาอะไรต้องเอาให้จริงผม ขออย่างเดียว แต่เราไม่ทำนาก็ต้องค้าขายอ่ะทำไงอ่ะมันต้องค้าขายอ่ะ
ใช่พี่ลุงเราต้องหารายได้อยู่แล้ว
เอ มันก็ต้อง เขาทำอ้อยทำนากันเราไม่ได้ทำก็ต้องค้าขาย ทำเงินเดือนไม่มี
ลุงเขาก็บอกเพิ่งโยนไม้ลงไป มึงนี่มันลุนจริงๆ
ติดเหรอ
โอ้ลุงมึงมันตีเบ็ด
ติดเหรอ
เอ็นไขว้กันไปไขว้กันมาบ้าบอ
ก็ต้องอย่างนี้แน่
แน่ไม่ลง
ใช่
ดีนะพวกกันคนละพวกกันเป็นเรื่อง
ป่าเนี่ย
มันสู้ไหมล่ะ
มันติดนะ
อ่ะ
อ้าวทำไมเงียบไป
เหี้ยหลอกว่าต่อ
เรามีคนเล่น
นู่นลากไปนู่นเลยเดินไป
ตามปลาไป
เฮ้ยติดป่าเหี้ยมันต้องลง
ได้เลยลุงทีนี้มันมาหาลุงด้วยเดี๋ยวมันได้ปลาเงี้ย
อ๋อ
จริงว่าลุงดูเนี่ย
ลูกชายเขา
เขาก็ตกปลา
ไอ้เหี้ยมันเบรกมันไม่ออกวะ
ตลอดให้ดีกันแล้วกัน
เกี่ยวว่าไหนวะ
คันนี้เอ็นใส่อะ
เสียแต่ปลาอะไรก็ไม่รู้แม่น้ำตัวน้อย
เอาไง
ดี
โจมานี่หน่อย ถือกล้องหน่อย รอนั่นก่อนไม่หลุดหรอก
มึงก็เก็บอันนี้นะ
ไปโดดลงน้ำเลย โอ้โหตายแล้วใครดำน้ำไปเกี่ยวเนี่ย เออ โอ้โห โอ้โห อุ้มเลยหลุดแล้วหลุดแล้ว ตายเลยทีนี้มาหาลุงเรื่อยเลย ปลากระซิว อุ้ยร้องเป็นหมูเลย
จะหลุดแล้วไหน
เกี่ยวเบ็ดเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้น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  บ้านขึ้นเลย
เฮ้ยมันร้องเป็นหมูงั้นล่ะ
โอ้ลุง <laughs> มาสวิงมาแล้ว
ลำบากลุงอีกพวกมึงอ่ะ
เนี่ยลังโฟมไม่พอ
ลังโฟมไม่พอว่ะ
จริงนะไม่ใช่โกหก
โอ้ลุงอุปกรณ์ครบเลยอ่ะ
อยู่ถึงก็คลานถึงก็อะไรก็โอ้
นอนเจ็บออดๆแอดๆอย่าอยู่เลย
รอบมีอาการนะครับ
ไม่มีความสุขหรอก
ไม่มั่นใจเหมือนกัน กลัวระแวงไว้หมด ติดไหม
ลองตั้งมาตัวปลาไม่ทันเลย ถ้าได้ชั่วโมงละตัวจริงๆนี่เกินไปหรอก
เฮ้ยตรงนั้นตอกกนะเว้ย
มาได้ ชั่วโมง3ตัว ว่าจะมาติด ปลาหมดได้ว่าเกินไปก็ติดไม่ได้เลย
เรียบร้อย เข้าตอกกไปแล้ว
สวิงไหมอ่ะ
ติดป่าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สวิงหรือสวาย สงสัยต้องเป็นสวิงเพราะว่าไม่มีสวาย สวายวะ
สวายเหี้ยเลย
ลุงเขาโยนไม้ไว้หน้าคิดมาก
บอกไว้ ตัวใหญ่ไม่ได้แล้ว
เอาละครับ
ตัวอะไรดู
ค่อยๆลงนะขิมชันลึกนะเว้ยระวังตีนด้วย
ลึกลุงบอกไม่ลึกเลยไปก็มีวัดเป็นไรไปล่ะ ไปติดอยู่คอสะพานวัดนั่นแหละ
ไม่ต้องทอด
อ๋อไม่มีเสื้อเปลี่ยน
ค่อยๆลงค่อยๆลง
สวิงสบาย ไม่หลุดซะหน่อย หลุดเฉยเลย
กอไปค่อยๆกอไป
ก็ยังดุกดุกอยู่เลยเนี่ย
นั่นงูนั่นน่ะ
อ๋อดุกดุกจักรแล้ไอ้เก็บ
อันนี้อะไรปลาไหลอ่ะ
ปรากฏว่าเป็นไม้ของลุง
<laughs> ของแท้
เฮ้ย ไม่ใหญ่ แต่ก็ปลานะฮะ โอ้โหไส้ไหลเลย ไม่น่ารอด ตัวนี้
เอาละครับ โจมาพากเลยเร็ว นู่นนู่นนู่น
อ้าวล่ะครับแหม
ไปตรงนู้นไปออกเฟรมไป เอาละครับ
หญิงตะอู
ปลาอะไรครับ
อุ้ย เลอะเลย เดี๋ยวหลุดที่กูอีกไอ้สัตว์ทุกทีอ่ะ
ทีมไปทางนู้น
มาทางนี้แหละอย่างนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวให้มันเนี่ย
มันไม่เหนื่อยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลุด
ไม่รู้
ไปฝั่งนู้นเหรอเอามา
เอาละครับ
เอาไม้ทิ่มดากอีก มึงก็ถอยไปหน่อยมันยากตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันยังลึกอยู่
อุ้ยตะโกกใหญ่ว่ะ
โจ้ระวัง
ลองมาสะบัดเบ็ดหลุด
ดูโจ้นะครับ
ไปไหน
หัวหล่น
ไหนไหน
ถ่ายรูป หัวหล่นน้ำ
เอาโชว์หน่อยอย่าจับอย่างนั้นดิเดี๋ยวเบ็ดมันหลุดมันเกี่ยวมือมึง
ใหญ่นะครับใหญ่มาก
ปลาอะไรอ่ะ
เอาเครดิตไปเฉยมีคนตกอยู่นี่
อันนี้เป็น
กูเนี่ยกูจับเองกับมือเลยเนี่ย
เออแย่งกันละ
ยังมาชูสองนิ้วอะไร
CEO
ไม่มีมารยาทที่โอ๊ยโอ๊ย
ปลด
โอเคครับเดี๋ยวรอดูตัวต่อไป
ใหญ่ไหม
ใจอยู่เนาะ
ใหญ่
เฮียเท่า
ยศละลาบหาไปไม่ได้แน่ เหลือไอ้สองตัวเฮียนี่ไว้กลับเพ้อ บ้าบอมึงคิดอะไรอยู่ยุงเยอะจะตายหายสัตว์ 6:30ทำจริง หาว่ากูเปิดไฟให้ท่าอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยวันพระวันเจ้า
พรุ่งนี้
ก็ดีพรุ่งนี้ก็ดี ยุงเต็มรถไปหมด ปลาเต็มเลยไม่รู้จะเอากลับยังไง
เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขกันแล้วครับ ปลาก็เงียบ
ปลาก็เงียบยุงชุม ตาย
ชุมที่สุดคืออะไรนะ
ยุง
ยุง
ชุมกว่าปลา วันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับตอนกลางคืน เดี๋ยวรอดูอีกสักครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่ดีก็จะเอาปลาที่ตกได้นะไปทำ หมายนี้ถือว่าสวยนะ สวย แต่ ไม่รู้ทำไมไม่เอา ไม่เป็นไรรอดู อาจจะมีฟลุกมากิน รอชมครับผม
ดูหน้าดูหน้า
โอ้โหยุงเต็มรถเลย
เอาเข็มปิดคลิปได้
โจพูดมั่งดิโจ
ไม่น่าเลยไม่น่าเจอตาอูเลยแต่ดีใจครับเจอตาอู วัดอะไรนะ
วัดอะไรวะ
สาธุ
วัด
รู้เท่านี้
วัดอะไรไม่รู้รู้เท่านี้
ไม่รู้รู้เท่านี้ตาอูใครอยากเจออภินิหารวัดพระนอน หลวงพ่อ อะไรสักอย่าง
ทำจากอะไร
เหล็กไหล
ปูนแท้ๆเลย นั่งยังไงตอนแรกนั่งไง
ตาอูก็ไปด่ามึงในคอมเมนต์หรอก
เอาโอเคโอเค
ไม่พูดเลยโจ
เอาเท่านี้ มึงเนี่ยนะคุณเนี่ยนะคุณอย่าตอด